ใครที่ค้างชำระค่าเช่าซื้อรถนะครับ แล้วยังไม่ได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาการเช่าซื้อรถยนต์ ขอให้จำไว้เลยนะครับว่าทีมยึดไม่สามารถยึดรถได้ แต่ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าตัวเองไม่ได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาจริง ๆ ถ้าทางทีมรถเขาอ้างว่าเขามีก็ขอดูเลยครับว่ามีจริงไหมและส่งให้เราจริงไหม ก็คือมีทั้งตัวเอกสารและก็ไปรษณีย์ตอบรับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับว่าเวลาโดนขู่ว่าต้องชำระงวดให้หมดสองงวดสามงวดติดต่อกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ อันนี้ก็อาจจะลำบากใจของทีมยึดหน่อย แต่ขอให้ข้อมูลสำหรับ ลูกหนี้บางคนนะครับ ที่กำลังหาเงินอยู่และหาไม่ทันก็ยังเคลียร์ได้นะครับ ยังไงไม่ถูกใจทีมยึดรถก็ขอโทษไปที่นี้ด้วย เพราะอยากให้ข้อมูลกับบุคคลทั่วไปจริง ๆ ถ้าอยากปรึกษาทนายกรเบื้องต้นนะครับโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ครับ ถ้าทักแชทมาตอบช้านะครับ ถ้าโทรมาก็ขอเป็นหลัง แปดโมงเช้าก่อน สองทุ่ม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ กดติดตามและกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ